สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางยูทูบ แล้วก็ผู้ติดตามทางยูทูบของผมเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาอัปเดตพี่น้อง หลังจากที่มีการใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อดึงยอดเนาะพี่น้องเนาะ ครบ 15 มื้อแล้วก็มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อทำใบขยายใบให้ใหญ่ขึ้นเนาะ ได้ 3-4 มื้อเองพี่น้อง ป๊าดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีการฉีดปุ๋ยพ่นทางใบเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ปุ๋ยเกล็ดซาลีเฟตเนาะ สูตรเสมอ สูตร 20 20 20 พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องเบิ่งขนาดใบพี่น้อง เกือบเท่าฝ่ามือผมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องตามลักษณะดิน และตามรอบใบเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะดินจั่งใดก็คือ ดินเป็นกรดเนาะพี่น้อง จะใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อดึงยอดอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่แตกยอดแล้วเนาะ นับไปเลยว่ามื้อนี้ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วเนาะพี่น้อง อีก 15 มื้อมาเบิ่ง คันมันแตกยอดแตกใบออกมา และเริ่มมีใบกางเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเริ่มมีใบกางแล้วให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 เนาะ ส่วนปุ๋ยทางใบฉีดทุกๆ 7 วันเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะใบนี่ใหญ่พี่น้อง ใบใหญ่ขึ้นเนาะ ถ้าดินเป็นด่างพี่น้อง จะใช้ปุ๋ยเคมีในการทำให้ใบใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ใบใหญ่ใบหนาใบงาม แต่กลับกันพี่น้อง ถ้าดินเฮาเป็นกรดเนาะ เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี เพื่อทำให้ใบใหญ่ ใบหนาใบยาว หรือว่าช่วงกิ่งนี่พี่น้อง เขาเรียกก้านปล้องกิ่งนี่ ยาวเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ยาวจนโค้งพี่น้อง เห็นบ่ ยาวจนโค้งเนาะ ผู้ที่มีดินเป็นกรดพี่น้อง ใช้ปุ๋ยเคมีเฉพาะดึงยอดเนาะ พอมีใบกางแบบนี้พี่น้อง เริ่มมีใบกางแบบนี้ ให้ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 เด้อพี่น้องเด้อ ยี่ห้อหยังก็ได้เนาะ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 เนาะ ตามที่พี่น้องสามารถหาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผสมฮิวมิกนำก็จะดีเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อทำให้ลักษณะการเจริญเติบโตเนี่ยดีเนาะพี่น้องเนาะ ดินมันเป็นกรด เราต้องใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องและเหมาะสมเด้อพี่น้องเด้อ เหมาะสมหยัง เหมาะสมกับดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ใบใหญ่ๆ สิ กิ่งออกมายาวๆ ข้อป้องพี่น้อง ข้อป้องเขาจะยาวนะพี่น้อง นี่พี่น้อง จนโก่งจนโค้งไปได้พี่น้อง เห็นบ่ ข้อป้องมันยาวเนาะ นี่พี่น้อง นี่คือลักษณะของต้นทุเรียนที่ได้รับปุ๋ยที่ถูกต้องตามรอบใบและถูกต้องกับลักษณะดิน หรือว่าลักษณะค่า pH ของดินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องพามาอัปเดตเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งกันเนาะพี่น้อง เพื่อจะได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ผมว่ามันโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทำไปแล้วทดลองไปแล้วมันได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งใบเนาะ ใบใหญ่เนาะ อันนี้ใบเก่าใบแก่พี่น้อง ผู้ใดอยากเอาออกก็ได้เนาะ หรือเอาไว้นี่ก็ได้เนาะ นี่พี่น้อง ต้นนี้อายุ 1 ปีพี่น้อง นี่เป็นไงพี่น้อง ใบใหญ่ๆ เกือบเท่าฝ่ามือเนาะ เห็นงามๆ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีการฉีดปุ๋ยพ่นทางใบทุกๆ 7 วันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีการฉีดยาฆ่าแมลงด้วยเนาะ ป้องกันแมลง ป้องกันเชื้อราและเพลี้ยต่างๆ ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิได้ประมาณนี้ บ่แม่นว่าผมใช้ขี้เถ้าถ่านและโดโลไมต์มาปรับค่า pH ของดิน ลดกรดในดินแล้ว ใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องตามรอบใบ แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 เนาะพี่น้อง เพื่อขยายใบขยายยอดนี่ มันจะงามแบบนี้ บ่แม่นเด้พี่น้อง ต้องมีการป้องกันแมลง เพลี้ย และเชื้อราด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทำความเข้าใจกับพี่น้องเนาะ การปลูกทุเรียนนี่ใช้ทุนหลายอยู่เด้พี่น้องเนาะ ต้องมีใจเนาะพี่น้อง ใจถึง ใจถึงพี่น้อง เขาเรียกใจถึง ใบสุดใหม่เด้พี่น้อง อันนี้พี่น้องเห็นบ่ ใหญ่ไหมพี่น้อง นี่ กรณีใบมันใหญ่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ การเจริญเติบโตก็จะดี เพราะว่าต้นทุเรียนนี่พี่น้องใช้ใบในการสังเคราะห์แสงเนาะ พืชนี่ใช้ใบในการสังเคราะห์แสงเนาะพี่น้อง แบบนี้ได้กินหมากแน่นอนเนาะพี่น้อง สรุปง่ายๆ สั้นๆ เนาะพี่น้อง ดินเป็นกรด ปรับค่า pH ของดินก่อนที่จะปลูก เมื่อปลูกเนี่ยก็ใส่ปุ๋ยให้ถูกต้องตามรอบใบด้วยเนาะ ถ้าดินเป็นกรดอย่าไปใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเนาะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเคมีเฉพาะดึงยอดเท่านั้นเนาะ หลังจากนั้นมีใบกางออกมา แตกยอดออกมา ใบเริ่มกาง เปลี่ยนไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 มีการฉีดปุ๋ยพ่นทางใบนี่พี่น้อง ทุกๆ 7 วันเนาะของผมเนาะ แล้วก็ มีการฉีดยาป้องกันแมลงเพลี้ยแล้วก็เชื้อราด้วยเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้ได้กินหมากแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เหมาะสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนไว้กินเองเด้อพี่น้องเด้อ เฮาปลูกไว้กินเองซื่อๆ นี่ ได้กินหมากแน่นอนเนาะแบบนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาอัปเดตประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่มารับชมและกดไลค์พี่น้อง สร้างขวัญกำลังใจในการทำคลิป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ท่านครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ